พี่น้องคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่น้องคะจะพาทุกคนเนาะมารับชมคำพูดค่ะของทางยายแตนใจเกินแสนค่ะหรือว่าคุณยายของน้องเพชรน้องพลอยเนาะหรือว่าแม่ของซ้อแอนอรดีนั่นเองค่ะที่โอ้โหเลี้ยงหลานได้แบบแฟนคลับให้การตอบรับให้การชื่นชอบให้การสนใจอย่างมากในมุมมองที่ทางคุณยายได้ทำการเลี้ยงหลานและที่สำคัญค่ะพี่น้องคะมาฟังคำพูดนี้ค่ะของคุณยายแตนเนาะที่ได้พูดความรู้สึกที่ว่าเออเนี่ยถ้าบอสบอยซ้อแอนหรือว่าเวทีหมอรำใจเกินร้อยนะคะมาอยู่ไก่อ่ะมาอยู่ไก่บ้านมาจัดแถวละแวกไก่บ้านก็จะพาน้องเพชรน้องพลอยไปไม่มีตอนไหนไม่พาไปแบบทุกครั้งที่มาใกล้ ก็จะพาไปตลอดอ่ะพี่น้องคะก่อนอื่นนี้นะคะมาฟังคลิปเสียงนี้ก่อนค่ะสำหรับคลิปเสียงของทางยายแตนหมอรำใจเกินแสนค่ะที่ได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับแล้วก็พูดคำนี้ออกมานั่นเองค่ะพี่น้องคะอ่ะไปฟังกันเลยค่ะ
แม่เขาจะให้ไปนะคะเนี่ยอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยไม่พ่อกับแม่เขาเล่นไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกคือเขาทำงานกลางวันเขาก็ต้องนอนลูกตื่นเขาก็นอนอย่างเงี้ยก็เลยถ้าเขาทำมาใกล้จริงๆก็อยากให้เขาอยู่แล้วพ่อและแม่เขานะคะ ก็เลยต้องพาไปนะคะความคิดของยายยังสี่เด้อว่าแม่นอย่างเด้ อยากน้องให้น้องเขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาเยอะๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นพ่อเป็นแม่อย่างน้อยเขาก็เอิ้นแล้วเด้เขาเอิ้นพ่อกับแม่หรอเด้เขาไม่ได้เอิ้น เขาไม่ได้เอิ้นยายเอิ้นพ่อแม่เด้เขาเอิ้นเขาแยกแยะออกยายเขาก็เรียกยายตาเขาเรียกตา แม่ก็เอิ้นแม่ นะเด็กหน่อยมันสำคัญกับพี่น้อง เลือกเขาให้เขา อยู่ดีมีแห้ง ขอบคุณที่หักที่แพงกันเด้อค่ะพี่น้อง
ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะสำหรับน้องเพชรน้องพลอยเนาะคือ แยกแยะออกแล้วนะคะระหว่างคุณยายก็เรียกยายเรียกตาพ่อกับแม่ก็คือเรียกซอแอนแม่เรียกบอสบอยพ่ออย่างเงี้ยก็คือแยกแยะออกแล้วที่สำคัญของคุณยายคืออยากจะให้ทางหลานนะคะได้อยู่กับพ่อกับแม่เยอะๆเพราะว่าแต่ละคิวงานก็คือทุกคนจะรู้กันเลยค่ะว่าคิวงานเต็มเกือบเดือนแล้วก็จะมีบางช่วงอ่ะต้นเดือนอย่างเงี้ยต้นเดือนซ้อแอนไม่ได้เจอบอสบอยเลยก็คือบอสบอยคือจับงานต้นเดือนสิบสี่มื้อสามมื้อสิเนาะแล้วก็จะมีบางช่วงที่มาหากัน เอลดีแบนขึ้นไปบนเวทีใจเกินร้อยอย่างเงี้ยพี่น้องคะเนาะก็ส่วนมากก็คือ จะห่างกันเยอะนั่นเองในการที่แต่ละงานแต่ละช่วงว่าซ้อแอนก็คือรับในการที่ว่าหรือคอนเสิร์ตอรดีแบนเนาะของทางบอสบอยก็เป็นหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองค่ะพี่น้องคะและที่สำคัญมาดูคอมเมนต์บ้างค่ะหลังจากที่ยายแตนหมอรำใจเกินแสนคอมเมนต์คำพูดนี้ออกมาแล้วมาดูค่ะแฟนคลับเมื่อได้ฟังคลิปนี้แล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะพี่น้องคะอ่ะบางคนบอกว่าคุณยายเลี้ยงหลานดีมากงงจริงๆจริงตั้งแต่ติดตามมาตั้งแต่ทางน้องเพชรน้องพลอยเข้ามาในครอบครัวปุริสายเนาะก็คือว่าคุณยายคนนี้ พี่น้องคะเลี้ยงหลานได้คือจังบานเท่าแบบเลี้ยงได้ดีอะเนาะในการที่อะไรก็ตามแต่ทุกๆอย่างเลี้ยงมาได้ดีมากๆเลยสำหรับหลานคนนี้ถูกจักคว่ำคือจังหวะแหละอาจจะมีบางช่วงที่ดื้อแต่ก็ตามภาษาเด็กน้อยก็คือให้เพิ่นฮู้ให้เพิ่นจักว่าอีหยังเป็นอีหยังนั่นแหละพี่น้องคะเออเนี่ยขอชื่นชมคุณยายค่ะที่เลี้ยงหลานสองคนได้ดีและมีคุณภาพมากเลยค่ะคนที่มีจิตใจที่ดีอารมณ์ดีลูกหลานก็มีพัฒนาการที่ดีมีคุณภาพหายากมากค่ะคนแบบนี้แล้วก็คุณยายเก่งมากในการเลี้ยงเด็กแฝดคือขนาดเลี้ยงคนเดียวยังยุ่งขนาดนี้แล้วคือแบบคือยายเลี้ยงสองคนเลยนะคะก็คือโอ้โหคงยุ่งมากเลยค่ะแต่คุณยายก็คือเลี้ยงหลานออกมาได้อย่างสนุกสนานมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะอดทน ห้องบอกว่าขอยกย่องให้คุณยายเป็นยายใจดีแห่งชาติเลยค่ะอ่าอันนี้คือเป็นคำพูดนะคะจากแฟนคลับนะคะจริงค่ะชื่นชมยายแตนเลี้ยงหลานดีค่ะคอยติดตามซุมือเด้อยายเด้อเออมือใดบ่ได้เบิ่งข่อยบ่เป็นตาอยู่ข่อยนอนบ่หลับข่อยอยากต้องเบิ่งอ่ะอ่ะมือใดข่อยบ่ได้เห็นบ่ได้เบิ่งข่อยเป็นแบบหนหวยใจเพิ่นว่าพี่น้องคะลางคนเนี่ยอย่างนี้ก็มีเยอะนะในการที่วันไหนไม่ได้ดูคลิปน้องเพชรน้องพลอยแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคไม่สบายใจฉันต้องดูถึงจะนอนหลับประมาณนี้เออพี่น้องคะเนาะแล้วแฟนคลับมีหลากหลายทุกช่วงอายุค่ะตั้งแต่ช่วงอายุอ่าเล็กน้อยเนาะเล็กน้อยจนฮอดผู้เฒ่าผู้แก่น้ำบาดเฒ่าก็คือเพิ่นหักเอ็นดูในตัวเด็กคนนี้ก็คือเป็นเด็กที่โอ้โหพี่น้องเอ้ยมีบุญคือจังคุณบาเนาะมีบุญมีอ่าบุพเพสันนิบาตจะพอกับบอดบอยซอเอ็นกันละกันนะพี่น้องนะเนี่ยคุณแม่น่ารักมากเข้าใจลูกเออ เนี่ยค่ะชื่นชมทุกคนที่ดูแลน้องแฝดคุณยายทำดีเลี้ยงน้องแฝดดีที่สุดแล้วค่ะเมนคว่ำเจ้าอยู่ย่ายถ้าอยู่แต่กับย่ายเขาอาจจะติดย่ายตลอดชื่นชมย่ายเลี้ยงหลานได้เก่งมากอ่าครอบครัวยายเออถูกต้องเนาะยายจริงๆค่ะคุณอยากให้อ่าน้องเพชรน้องพลอยเนาะอยู่ไก่พ่อกับแม่พ่อได้เป็นแบบว่าเออพลังในการที่คุณพ่ออาจจะเหนื่อยคุณแม่อาจจะเหนื่อยก็เห็นหน้าลูกสาวกับพ่อได้กอดพ่อได้หอมกับพ่อได้หายเมื่อยไปตามๆกันในการได้เห็นหน้าลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะคุณแม่ทำถูกแล้วค่ะลูกเขาจะได้ผูกพันกับพ่อกับแม่เขาถึงจะเขาถึงจะลูกจริงไม่ลูกเลี้ยงเขาอยู่ใกล้กันผูกพันกันเขาก็จะรักและเมตตาซึ่งกันและกันตลอดไปพ่อกับแม่จะได้อยู่ใกล้ลูกลูกเรียนอยู่ใกล้ๆเพราะแม่คุณแม่คิดดีแล้วค่ะอ่าน้องเพชรน้องพลอยเขาเป็น พ่อเป็นแม่กันนะก็คือ ซอยแอนด์บอยนะคะเป็นพ่อเป็นแม่น้องเพชรน้องพลอยมาตั้งแต่ชาติปางก่อนค่ะพี่น้องเอ้ยอืม แค่บอกว่าไม่ได้อาศัยท้องเกิดเขาไปฝากคนอื่นมาเกิดค่ะติดตามนะคะโอ้ยว่างๆพี่น้องคะไพ่ว่างนะคะไปดูคลิปเลยนะคะจากไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดเป็นรูปเป็นอะไรก็ตามแต่ว่ายายแตนพี่น้องคะ ไลฟ์สดลงคลิปรัวๆเลยค่ะตั้งแต่ติดตามมาเนาะก็คือทุกช่วงทุกวินาทีคือจะไลฟ์แฟนคลับได้เห็นกันให้คิดถึงกันบางคนก็คิดถึงน้องก็ได้ดูไลฟ์สดไปบ้างเพราะว่าเนี่ยค่ะอันนี้คือล่าสุดเลยเนาะก็คืออ่าแม่แตนก็คืออัพลงทุกๆวันอันนี้คือ ประมาณสิบนาทีที่แล้วค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะพร้อมกับเสื้อสีแดงนี้เลยอ่าสำหรับวันนี้เนาะวันอังคารที่ยี่สิบสี่ค่ะอืม เนี่ยค่ะอัปเดตทุกการเคลื่อนไหวจริงๆสำหรับน้องเพชรน้องพลอยแล้วก็คุณยายไม่ว่าใครที่ลงรูปน้องหรือว่าลงคลิปน้องแฟนคลับจะเข้าไปดูเข้าไปชื่นชอบเยอะแยะมากมายตั้งแต่ติดตามมาอันนี้คือเป็นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะคือเพชรพลอยเป็นงานมากพี่น้อง บอดื้อบอซ่อนบอตื่นเวทีคือจังพันบาทเนาะอยากจะให้ลูกทั้งสองคนไปลองไปอยู่หน้าเวทีอ่า บางครั้งเธอมีโอกาสเธอมีโอกาสเธอแบบเขาจังบอยานจังบตื่นคือจังหน่อยบางคนเนี่ยแบบพ่อแม่แบบอ่ะเป็นศิลปินอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเนาะเป็นศิลปินอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่พาลูกขึ้นไปก็อาจจะแบบว่าลูกขึ้นมาเทือแรกอาจจะตื่นเวทีอืมนี่แหละที่จังคนบาแล้วพาเด็กน้อยขึ้นมาตั้งแต่ ยังเด็กอืมให้เขาแบบชินไปกับการที่ได้ขึ้นมาบนเวทีแล้วพบเจอผู้คนมากมายรออยู่ด้านล่างในการมอบความสุขให้เขาได้เบิ่งกันสำหรับคนที่ซื้อบัตรเขามากันนั่นเองพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวเรื่องราวที่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับความในใจนะคะของทางยายแตนหมอรำใจเกินแสนแล้วก็ทุกๆอย่างนะคะที่เลี้ยงหลานมาสาวพลอยคนนี้นับถือใจยายอย่างมากๆเลยแล้วแฟนคลับบางคนบอกว่าอยากจะมียายแตนแบบนี้สักสิบคนสาวคนค่ะในการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอันได้ตีตีอันได้บตีกับบอกกับซ้อนพี่น้องเด็กทุกวันนี้คือไม้แก่ดัดยากไม้อ่อนดัดง่ายคือจังเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับเราเนาะพี่เลี้ยงออนไลน์ก็คือดูคลิปทุกวันค่ะเลี้ยงหลานเลี้ยงน้องเพชรน้องพลอยไปกับยายแตนในการโลกออนไลน์หรือโลกเชียร์ทุกวันนี้ก็คือมีความสุขมากค่ะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ